นายกัมพล ตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา เดินหน้าโครงการ Pattaya Move On รับเปิดประเทศวันแรก ต้อนรับนักท่องเที่ยว ด้วยเส้นทาง unseen ใหม่ของสวนนงนุชพัทยา ที่สร้างขึ้นและปรับปรุงใหม่ อาทิ สวนตะบองเพชร สวนลอยฟ้า สวนกระถาง เนอร์เซอรี่ตะบองเพชร ไดโนเสาร์เอเวอร์นิว หุบเขาไดโนเสาร์ เนอร์เซอรี่ไม้ภายใน ไม้ด่าง และแหล่งเรียนรู้แห่งใหม่ อย่างพิพิธภัณฑ์หัวโขน โดยในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมาคณะสาวงามเวที Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด นำโดยแอนชิลี สก๊อต-เคมมิส Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมด้วยรองชนะเลิศอันดับ หนึ่ง และ สอง เดินทางมาเยี่ยมชม หุบเขาไดโนเสาร์ของสวนนงนุชพัทยา ซึ่งเป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า UNSEEN New Series พร้อมปฏิบัติตามมาตรการควบคุมป้องกันการระบาดโควิด สิบเก้า ตามมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย เอช เอช เอ Plus และ Safe Travel โดยได้รับการรับรองจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้รับความปลอดภัย ทั้งนี้เมืองพัทยาได้เปิดโครงการพัทยา Move On เพื่อรับนักท่องเที่ยว โดยสวนนงนุชพัทยายังคงขยายระยะเวลาสำหรับโปรโมชั่นฉีดวัคซีนครบ สอง เข็ม เที่ยวชมสวนนงนุชพัทยาฟรี ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้ เป็นการสอดรับโครงการดังกล่าว กระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชลบุรี